แดดส่องหน้า <laughs> ดีมากเลยน้องหมวย ก็เลยตื่นไม่ทันค่ะ ตอนเย็นก็เลยชวนกับน้องการมาปั่นจักรยานหน่อย เพราะว่าวันเสาร์เรามีงาน คลิปนี้พิมพิมพ์ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ที่ไม่ได้อยู่แถวปริมณฑลเหมือนพิมพิมพ์เนาะ อยากให้มา มาเที่ยวมาชม คลิปนี้พิมพิมพ์ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ให้ดูบรรยากาศค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะ สวัสดีค่ะ เย็นนี้มาปั่นจักรยานกับน้องการค่ะ อยู่นู่นนะคะ สวยไหมคะ เพื่อนๆ น้องการเดินไปที่รถแล้วค่ะ จักรยานเราจะจอดไว้ตรงนู้นนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ บรรยากาศทุ่งนา ให้ดูรอบๆนะคะ บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนายามเย็น บรรยากาศดีค่ะ ทางของวัดคลองขวางแล้วก็เลี้ยวกลับ เห็นทุ่งนาตรงนี้สวยดีก็เลย ลงมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมค่ะ ทุ่งนายามเย็น บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาเดินไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ชมโอ้ยเย็นมากเลยค่ะ เย็นสบายจริงๆเลย ลมแรงแรงเพื่อนๆ คือดีอ่ะ ชอบ ปั่นจักรยานมาตอนเย็นนี่ ให้ดูบรรยากาศค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะ ทางของวัดคลองขวางแล้วก็เลี้ยวกลับ เห็นทุ่งนาตรงนี้สวยดีก็เลย ลงมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมค่ะ น้องหมวย ก็เลยตื่นไม่ทันค่ะ ตอนเย็นก็เลยชวนกับน้องการมาปั่นจักรยานหน่อย เพราะว่าวันเสาร์เรามีงานเรามาปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะ ชมบรรยากาศ ทุ่งนา ทุ่งนาเขียวขจี เดี๋ยวพิมพ์จะพาเดิน ไปอีกหน่อยนึงนะคะ ชมโอ้ย เย็นมากเลยค่ะ ทางของวัดคลองขวางแล้วก็เลี้ยวกลับ เห็นทุ่งนาตรงนี้สวยดีก็เลย ลงมาถ่าย คลิปให้เพื่อนๆชมค่ะ นึกว่าฝนจะตก ว่าจะปั่นกับน้องการไปที่วัดคลองขวางที่เราไปบ่อยๆนะ ให้ดูน้องการอีกทีค่ะ ที่ ไม่ได้อยู่แถวปริมณฑลเหมือนพิมพิมพ์เนาะ อยากให้มา มาเที่ยวมาชม ทางของวัดคลองขวางแล้วก็เลี้ยวกลับ เห็นทุ่งนาตรงนี้สวยดีก็เลย ลงมาถ่าย คลิปให้เพื่อนๆชมค่ะ ทุ่งนายามเย็นบรรยากาศดีค่ะ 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 เรามาปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะชมบรรยากาศ ทุ่งนา ทุ่งนาเขียวค่ะว่าบรรยากาศดี เย็นมากเลยเพื่อนๆ ดีจังเลย ให้ดูบรรยากาศค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะ ทุ่งนายามเย็นบรรยากาศดีค่ะ ทุ่งนายามเย็นบรรยากาศดีค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆน้องการเดินไปที่รถแล้วค่ะจักรยานเราจะจอดไว้ตรงนู้นนะคะ เย็นสบายจริงๆเลยลมแรงแรงเพื่อนๆ คือดีอ่ะชอบปั่นจักรยานมาตอนเย็นนี่ วัดคลองขวางก็จะไกลหน่อยนี่เรามาแค่ครึ่งทางนึกว่าฝนจะตก ว่าจะปั่นกับน้องการไปที่วัดคลองขวางที่เราไปบ่อยๆนะ ให้ดูน้องการอีกทีค่ะ ทุ่งนายามเย็นบรรยากาศดีค่ะ ไปปั่นกับกลุ่มสวเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าตื่นไม่ทัน เพราะเมื่อคืนนี้นอนดึกเนาะไปงานวันเกิด น้อง ทุ่งนายามเย็นบรรยากาศดีค่ะ ดีเลยค่ะข้าวกำลังงามค่ะบรรยากาศดีดี ลมเย็นมากค่ะเพื่อนๆ ดู เย็นสบายจริงๆเลยลมแรงแรงเพื่อนๆคือดีอ่ะชอบปั่นจักรยานมาตอนเย็นนี่ สวยไหมคะเพื่อนๆน้องการเดินไปที่รถแล้วค่ะจักรยานเราจะจอดไว้ตรงนู้นนะคะ ไปปั่นกับกลุ่มสวเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าตื่นไม่ทัน เพราะเมื่อคืนนี้นอนดึกเนาะไปงานวันเกิด น้อง ดีมากเลยนะคะ แดดไม่ร้อน เมื่อเช้านี้ว่าจะ สวยไหมคะเพื่อนๆน้องการเดินไปที่รถแล้วค่ะจักรยานเราจะจอดไว้ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาเดิน ไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ชมโอ้ย เย็นมากเลยค่ะที่ ไม่ได้อยู่แถวปริมณฑลเหมือนพิมพิมพ์เนาะ อยากให้มา มาเที่ยวมาชม เดี๋ยวพิมพ์จะพาเดิน ไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ชมโอ้ย เย็นมากเลยค่ะดีเลยค่ะ ข้าวกำลังงามค่ะบรรยากาศดีดี ลมเย็นมากค่ะเพื่อนๆ ดูนึกว่าฝนจะตก ว่าจะปั่นกับน้องการไปที่วัดคลองขวางที่เราไปบ่อยๆนะ ให้ดูน้องการอีกทีค่ะ ที่ ไม่ได้อยู่แถวปริมณฑลเหมือนพิมพิมพ์เนาะ อยากให้มา มาเที่ยวมาชม เย็นสบายจริงๆเลยลมแรงแรงเพื่อนๆ คือดีอ่ะชอบปั่นจักรยานมาตอนเย็นนี่ วัดคลองขวางก็จะไกลหน่อยนี่เรามาแค่ครึ่งทางที่จะไปปั่นจักรยานเนาะเทิดพระเกียรติ ดีไหมคะเพื่อนๆบรรยากาศ อยากให้เพื่อนๆให้ดูบรรยากาศค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะ เย็นสบายจริงๆเลย ลมแรงแรงเพื่อนๆ คือดีอ่ะ ชอบ ปั่นจักรยานมาตอนเย็นนี่ ให้ดูบรรยากาศค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะ ทุ่งนายามเย็นบรรยากาศดีค่ะ สวยไหมคะ เพื่อนๆ น้องการเดินไปที่รถแล้วค่ะ จักรยานเราจะจอดไว้ตรงนู้นนะคะ นึกว่าฝนจะตก ว่าจะปั่นกับน้องการไปที่วัดคลองขวางที่เราไปบ่อยๆนะ ให้ดูน้องการอีกทีค่ะ วัดคลองขวางก็จะไกลหน่อยนี่เรามาแค่ครึ่งทาง เย็นสบายจริงๆเลย ลมแรงแรงเพื่อนๆ คือดีอ่ะ ชอบ ปั่นจักรยานมาตอนเย็นนี่ ไปปั่นกับกลุ่มสวเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าตื่นไม่ทัน เพราะเมื่อคืนนี้นอนดึกเนาะ ไปงานวันเกิด น้อง ให้ดูรอบๆนะคะ บรรยากาศทุ่งนา ไปปั่นกับกลุ่มสวเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าตื่นไม่ทัน เพราะเมื่อคืนนี้นอนดึกเนาะ ไปงานวันเกิด น้อง ให้ดูบรรยากาศค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ